เด่นบน สูตรที่5ยังเข้าตลอดยังไม่หลุดครับ งวดใหม่จะเป็นตัวไหน จะเดินต่อหรือไม่ เดิน ต่ออีกกี่งวดยังไม่รู้นะ ให้ดูแก้เซ็งกันไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมา ดูเลข สูตรอื่นๆต่อไปนะครับ วันที่1 เมษายน 67 สูตรที่5บางสูตรก็หลุดแล้วเพราะว่า20กว่างวด สูตรที่5นี้มีตัวไหนบ้างงวดใหม่นะครับ ดู ค่าเวลากันไปก่อนนะ ยังมีสูตรอื่นๆอีกเยอะแยะที่นำมาเสนอ ที่จะนำ มาให้ดู งวดที่1เด่น7กับ8ออก907มา7หลักหน่วย งวดที่2 8กับ9ออก906มาหลักร้อย งวดที่3 0กับ1มา110ออก019งวดที่4เด่น2กับ3ออก903มา3หลักหน่วย งวดที่5 7กับ8ออก272มา7หลัก10งวดที่6เด่น1กับ2ออก872มา2หลักหน่วย งวดที่7เด่น9กับ0ออก605มา0หลัก10งวดที่8เด่น0กับ1ออก530 0หลักหน่วย งวดที่9เด่น2กับ3ออก453มา3หลักหน่วย งวดที่10เด่น2กับ3ออก782 2หลักหน่วย 11เด่น4กับ5ออก4 7 8มา4วันที่12 2กับ3ออก8 1 2 2มาหน่วย13 0กับ1 6 2 0 2 0หลัก10วันที่14 5กับ6ออก4 4 6มา6หลักหน่วย15 1กับ2ออก9 5 1มา1ยังเข้าอยู่ตลอดนะครับสูตรนี้ยังไม่หลุด ระวัง จะหลุดงวดไหนไม่รู้นะ เตือนไว้ก่อนครับเพราะเพื่อนมันก็หลุดไปแล้วงวดที่แล้วก็หลุด มาดีๆตกเหวตาย วันที่16 8กับ9ออก9 9 0 17 7กับ8ออก0 9 7มา7หลักหน่วย18 5กับ6ออก7 5 7 5หลัก10วันที่19 5กับ6ออก5 4 4มา5หลักร้อย20 6กับ7ออก9 7 9มา7หลัก10 21เด่น2กับ3ออก0 6 3มา3หลักหน่วย22เด่น8กับ9ออก3 9 5 9หลักหน่วย23 5กับ6ออก6 0 3มา6 24 5กับ6งวดที่แล้วนะ มา6 2 6มาทั้งร้อยทั้งหน่วยเลย งวดที่24มา6นะงวดที่25เด่น8กับ9 24งวดยังไม่ผิดงวดนี้เด่น8กับ9ดูเอานะครับไม่พูดมาก เลขน้อยตัวดีไหมครับ เดี๋ยวจะมีสูตรมาเพิ่มเติมให้ดูแก้เซ็งนะ เพื่อความสนุกอยากสมัคร VIP ก็ขอเชิญนะครับ สมัครที่ใต้คลิปวิดีโอ ส่วนรายปีก็สมัคร มาได้เลยครับ ID Line เศรษฐีพันล้าน111ดูใต้คลิปวิดีโอนะครับใต้คลิปวิดีโอมี โอเค พบกับสูตรต่อไปนะครับ นี่คือสูตรที่ 5 ที่หลงเหลืออยู่ วันที่ 1 เมษายน 67